เหตุใดกระทรวงศึกษาธิการไม่ใช้วิทยากรที่เป็นครูสอนประวัติศาสตร์ที่เชี่ยวชาญและมีสมรรถนะด้านนี้โดยตรงซึ่งมีอยู่มากมายในโรงเรียนต่างๆในสังกัดสพท
ทหารในพลที่ไหนที่ไหนมา แต่เขาเอาคนที่มีความรู้ผ่านการอบรมหลักสูตร
ใช่มันเรียนมาน้อยศึกษามาไม่พอมันเลยเห่าหอนคงไม่เคยศึกษากฎหมายมาก่อนกลับไปศึกษาก่อนเห่าหอนก็ดีนะครับครูส้มทั้งหลายก็เลยเห่าหอนเห่าหอนกันจังอันนี้เปลี่ยนเรื่องแล้วนะ เอ่อก่อนหน้านี้มีข่าวเกี่ยวกับการ อบรมการสอนวิชาประวัติศาสตร์ของครู ในสังกัดของสพทซึ่งผู้อบรมก็จะเป็น จะเป็น ทหารเป็นวิทยากรในการอบรม
อืม ครับ
แล้วก็ไม่กี่วันก่อนนะฮะเจี๊ยบอมรัตน์ อดีตบัญชีรายชื่อก้าวไกลก็โพสต์นะฮะ ไม่ใช่กิจของทหารเที่ยวเดินสายไปอบรมครูอบรมเด็กให้รักชาติภารกิจหลักไม่มี ไม่มีทำก็รีบลดขนาดกองทัพอย่าฝืนโลก
อื้อฮื
เจี๊ยบโพสต์แบบนี้
อ
วันนี้ก็รับลูกต่อจากสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลปารมีวัยจงเจริญนะฮะแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ บอกว่าโครงการอบรมครั้งนี้อาจจะไม่เหมาะสมอันนี้โพสต์ของเจี๊ยบนะฮะ
ครับ
ส่วนปารมีเนี่ยบอกว่า โครงการอบรมครั้งนี้อาจจะไม่เหมาะสมเพราะจะกลายเป็นการอบรมให้สอนประวัติศาสตร์แบบยัดเยียดท่องจำแต่เพียงอย่างเดียว ไม่ใช่การสอนประวัติศาสตร์แบบนานาอารยประเทศเขาสอนกัน นี่นะฮะที่ต้องเน้นเรื่องของการถกเถียงวิเคราะห์อย่างรอบด้านทุกมิติ ทั้งทั้งที่เราต้องการให้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์กล้าคิดกล้าแสดงออกรู้จักคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ นี่นะฮะแต่เรากลับสอนวิชาประวัติศาสตร์แบบยัดเยียดท่องจำแต่เพียงมิติเดียว นี่อันนี้ย่อด้านแรก
อืม
คำถามคือปารมีไปเห็นแล้วฮะว่าเขาสอนยังไง
อืม
ปารมีรู้เหรอว่าทหารที่จะไปอบรมครูให้สอนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ย เขาอบรมยังไงเขาสอนยังไง ไปสู่รู้มาจากไหนฮะ รู้แล้วเหรอ ถึงบอกว่าเขาให้สอนแบบยัดเยียด ย่อหน้าต่อมาปารมีบอกว่า อีกประการหนึ่งเหตุใดกระทรวงศึกษาธิการไม่ใช้วิทยากรที่เป็นครูสอนประวัติศาสตร์ที่เชี่ยวชาญและมีสมรรถนะด้านนี้โดยตรงซึ่งมีอยู่มากมายในโรงเรียนต่างๆในสังกัดสพทหรือบรรดาอาจารย์สอนประวัติศาสตร์ในมหาวิทยาลัยต่างๆที่ผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญสาขาประวัติศาสตร์โดยตรงมาเป็น วิทยากรอบรม นอกจากเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่มีประสิทธิภาพ การให้ครูเข้าร่วมอบรมกับผู้ที่ไม่มีสมรรถนะและทักษะด้านการสอนประวัติศาสตร์ซึ่งเป็นศาสตร์เฉพาะด้าน เห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้จะไม่คุ้มกับงบประมาณและทรัพยากรที่ลงไปและเป็นการเพิ่มภาระ งานของครูดึงครูออกนอกห้องเรียนด้วย นี่นะฮะหลังจากนี้จะใช้กลไกกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรเรียกผู้บริหารสพฐเข้ามาชี้แจงโอ้โหไอความเป็นกรรมาธิการเนี่ยมันใหญ่เหลือเกินเรียกคนนู้นคนนี้เข้ามาชี้แจงก็สุดแล้วแต่
อืม ครับ
นะฮะแต่การที่บอกว่า ทำไมไม่ไปใช้วิทยากรที่เป็นครูประวัติศาสตร์ที่มีความเชี่ยวชาญไปสู่รู้แล้วเหรอฮะว่าคนที่เขามาอบรมครูเขาเขาไม่มีวิชาไม่มีความรู้
อืม
บอกอีกด้วยนะครับว่าเป็นการใช้งบประมาณที่ไม่มีประสิทธิภาพไปสู่รู้มาอีกแล้วเหรอฮะว่าเขาใช้งบประมาณเท่าไหร่
อืม
ถึงได้รู้ว่าเขาใช้งบประมาณไม่มีประสิทธิภาพไปรู้มาจากไหน ถ้ารู้ก็ต้องบอกนะว่าโครงการนี้เขาใช้งบประมาณเท่าไหร่ ไม่ใช่มั่ว แล้วก็ไปบอกว่าโอ้โหใช้งบประมาณไม่มีประสิทธิภาพสิ้นเปลือง
อืม
รู้ดี รู้มาจากไหนฮะ อาจารย์อานนท์ศักดิ์วรวิทย์
ครับ
โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ นะฮะ เอ่ออาจารย์อานนท์โพสต์ออกมาว่าทหารสอนประวัติศาสตร์ได้ที่พวกส้มออกมาโวยวายดิ้นพล่านมีข้อเท็จจริงดังนี้เอาฟังนะฮะ จะเจี๊ยบจะปารมี
อืม
หรือพวกที่ดิ้นพล่านเหมือนถูกน้ำร้อนลวกเนี่ย อาจารย์อานนท์บอกว่าข้อหนึ่ง ทางสพฐ กระทรวงศึกษาธิการต้องการอบรมครู นะฮะ อบรมครูแบบ training the trainer การเล่าเรื่องนะฮะหรือว่า storytelling วิชาประวัติศาสตร์จึงอบรมให้กับครูของสพฐ ข้อสอง ทางสพฐ ทำจดหมาย
ครับ
ขอตัววิทยากรสอนการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ไปที่ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่
อืม
หน่วยงานในพระองค์ นะชื่อย่อของหน่วยงานนี้ก็คือสอย
อืม
ข้อนี้เนี่ยเห็นชัดเจนนะครับว่าสพฐทำจดหมายขอตัวไป ข้อสาม
ครับ
สอย ส่งวิทยากรที่ปกติสอนวิชาประวัติศาสตร์ในโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ให้สพฐโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมฮะ
อืม
ส่งวิทยากรที่ปกติเขาสอนวิชาประวัติศาสตร์อยู่แล้ว
อ้าว
ในโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่
แล้วที่ปารมีบอกว่าเสียค่าใช้จ่าย
และ และไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย
อ้าว
เห็นไหมฮะข้อสี่ วิทยากรจากสอย นะฮะเป็นทหารที่ผ่านการอบรมหลักสูตรจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ซึ่งเรียนประวัติศาสตร์กันมากมายและผ่านการอบรมหลักสูตรเล่าเรื่องประวัติศาสตร์มาแล้วด้วยเช่นกัน เขาไม่ใช่อิเล็กเคขะ
เขาไม่ได้เอาทหารในพลที่ไหนที่ไหนมาแต่เขาเอาคนที่มีความรู้ผ่านการอบรมหลักสูตร
ใช่
อ่า
ข้อห้า การอบรมวิชาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์นี้กระทรวงมหาดไทยเคยจัดมาแล้วทั่วประเทศหลายสิบรุ่นและขอพระราชทานวิทยากรจากสอย เช่นนี้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายสพฐ กระทรวงศึกษาธิการก็เลยขอพระราชทานไปที่สอยบ้างเพื่อจัดอบรม
อืม
หน่วยงานอื่นเคยขอแล้ว
โอ้
เขาก็ไปอบรมให้ไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม ตาย
พอสพฐเห็นก็เลยขอบ้าง
อ่า
นะข้อหก การจัดอบรมที่มท จัดสาม การจัดอบรมที่มทจัดสามขีดไม่โวยวายแต่พอสพฐ กระทรวงศึกษาธิการจัดโวยวายกันสนั่นดิ้นพล่านเป็นอะไรมากไหม กลัวหลอกเด็กไม่ได้อีกต่อไปหรือไม่จบนะนี่นะฮะ
<laughs>
แล้วก็อาจารย์อานนท์ยังโพสต์ด้วยนะครับว่า
อ่า
กองทัพไทยอยู่ภายใต้กระทรวงกลาโหม การสอนประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของความมั่นคงนะครับ เป็นอำนาจหน้าที่ของกองทัพไทยโดยตรงตามพรบกลาโหมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดมาตราแปดวงเล็บหนึ่ง สองและสาม คุณเตี้ยปีศาจคาบคาบคัมภีร์ที่พร่ำสอนให้เด็กวางหนังสือถืออาวุธ มันเรียนมาน้อยศึกษามาไม่พอมันเลยเห่าหอน คงไม่เคยศึกษากฎหมายมาก่อน กลับไปศึกษาก่อนเห่าหอนก็ดีนะครับ ครูส้มทั้งหลายก็เลยเห่าหอนเห่าหอนกันจัง
โอ้โห อันนี้หมายถึงใครครับ
อ๋อผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละครับผม <laughs> นี่เห็นไหม
โอ้โห สุดจริงๆอาจารย์อานนท์นะ
แต่ละข้อที่อาจารย์อานนท์ชี้แจงมาเนี่ย
โอ้ใช่หมดเลยนะ
เห็นไหม
เออ
คือสพฐเป็นคนขอตัวไป
ใช่ทำหนังสืออ่าขอความอนุเคราะห์ไป
เหมือนกับขอความอนุเคราะห์ ใช่เขา
อ่า
ทางศูนย์สอยนี้เขาก็เลยส่งฐานมา
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นฐานที่เรียนมา
อืม
ผ่านการอบรม
อืม
การเล่าเรื่องประวัติศาสตร์มา
คือเป็นวิทยากรประจำอยู่แล้ว ไปบรรยายตามหน่วยงานต่างๆที่ขอมาอยู่แล้ว
ใช่ ไม่เสียงบประมาณนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฮะ
อ่า เอาอย่างนี้สิพรรคก้าวไกลก็ลองทำหนังสือเชิญไปดู
นะ
<laughs> จะได้หนึ่งเสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่าสอง
อืม
ความรู้นะ หรือว่าตัวข้อมูลที่ได้จากการอบรมนี้เป็นอย่างไร
อืม
แต่ไม่รู้จะทนฟังไหวหรือเปล่านะ คงดิ้นกันคงจะเดินออกไป ไม่รู้ว่าสูบบุหรี่เขาเรียกว่าอะไร
นี่
ข้างนอกอยู่
นี่
สูบบุหรี่ไฟฟ้ากันโครมๆเนี่ยเอาอยู่ไม่ได้นั่งไม่ติดหรือเปล่า
นี่แต่ผมชอบเวลาอาจารย์อานนท์ออกมาตอบโต้
เออ ครับ
คนพวกนี้นะ
ครับ
เพราะเวลาอาจารย์อานนท์ออกมาตอบโต้เนี่ย อาจารย์จะมีข้อมูลข้อเท็จจริงมา
ใช่
เรื่องราวที่เป็นข้อเท็จจริงมาเป็นอย่างนี้
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้ตั้งแต่สมัยที่ โต้เรื่องทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์โต้กับลุงอะจำได้ไหม
อืมใช่ใช่
อาจารย์เขาจะมีข้อมูลมันเป็นแบบนี้นะข้อเท็จจริงหนึ่งสองสามสี่เป็นแบบนี้ ฝั่งนู้นเถียงไม่ออก
คืองบประมาณที่บางทีจำบรรดา สสหรือคนที่ให้ข้อมูลเขาจำตัวเลขกลมๆมาเสร็จแล้วก็เอาตัวเลขกลมๆนี่มาพูดรวมสำนักงานทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เอามาปนมั่วซั่วกันไปหมดพอเจอจี้เข้าไปถามเข้าไปอ้าวไม่รู้
โอ้โห
<laughs> ไม่รู้
ใช่
คนบอกไม่ได้บอกแบบนี้อ่า
ใช่เห็นไหมเรื่องนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม
ครับ
อาจารย์เขาอธิบายให้เห็นภาพเลย
ครับ
ที่มาที่ไปเนี่ยมันเป็นยังไง คนไม่รู้
อืม
ทำตัวสู่รู้ แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เสนอความเห็นแบบไม่เข้าท่า
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ